วิสัยทัศน์ที่ผมมองปัญหาสังคมผู้สูงอายุเมื่อ สิบ ปีก่อน คือทำยังไงให้ผู้สูงอายุไม่เป็นผู้สูงอายุตามนิยามที่นิยมกัน อะไรล่ะที่ทำให้เขาแก่นอกจากสุขภาพ เดินช้าลงอะไรช้าลง ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของแพทย์เขาก็ไปจัดการกันไป คนก็มีมีสนใจปัญหานี้เยอะอยู่แล้วฮะที่พยายามจะพัฒนาวิตามินเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ การออกกำลังต่างๆ ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่ทำให้คน หกสิบเนี่ยสมกับการเป็นคน หกสิบ คือสมอง ร่างกายเขาจะ หกสิบ จริง แต่ถ้าสมองเขายัง สี่สิบ ผมถือว่าเขายังอายุ สี่สิบ อยู่ เพราะร่างกายคุณเดินไม่ไหวแต่สมองคุณยัง สี่สิบ โอ้คุณเดินไม่ไหว รถเข็นมี รถไฟฟ้ามี ไอ โอ ที คิดเข้ามาสิ เอ ไอ คิดเข้ามาสิ อินเทอร์เน็ตโซเชียลคิดเข้ามาสิ เขาทำงานได้เหมือนคน ยี่สิบสามสิบ ด้วยซ้ำไป ไม่ต้องออกจากบ้าน เดี๋ยวนี้คน ยี่สิบสามสิบ ก็ไม่อยากออกจากบ้านแล้ว นั่นไอ้เทคโนโลยีเนี่ยเรามาใช้ตรงนี้ได้ ใช้ drop physical age ของเขาจาก หกสิบ เนี่ยให้เทียบเท่ากับคน ยี่สิบสามสิบ ได้สบาย มันเห็นเห็นอยู่อะนะ แต่ที่ทำให้เขาต่างจริงเนี่ยคือสมองต่างหาก เพราะฉะนั้นสมองเนี่ยสำคัญอันหนึ่งถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยก็คือความรู้ ไอ้คุณภาพของสมองอันนั้นอาจจะมีเงื่อนไขของของทางกายภาพอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำงานของ neural ของเส้นประสาทสมองต่างๆ แต่มันก็ช่วยได้เยอะนะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนแก่จริงๆเนี่ยคือความรู้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้แล้วเนี่ยเขาออกนอกสังคมไปแล้ว ความรู้เปลี่ยนเร็วมาก แล้วผู้สูงอายุ ที่หกสิบตอนเนี้ยยิ่งแบบงงพูดอะไรงง พองงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาครับคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ลดลง เทคโนโลยีที่ผู้สูงอายุเข้าไม่ถึงอ่ะมันเกิดสิ่งเรียกว่าความเหลื่อมล้ำในเทคโนโลยี และความเหลื่อมล้ำในเทคโนโลยีเนี่ยมันสร้างช่องโหว่ระหว่างวัยขึ้น ระหว่างสังคมขึ้น ระหว่างผู้สูงอายุกับสังคม และช่องโหว่ตรงนั้นนำพามาซึ่งปัญหาสังคมผู้สูงอายุที่แท้จริง พอท่านขาดความมั่นใจในตัวเองขาดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันเริ่มไปถึงเรื่อง physical ด้วยเรื่องถึงกายภาพด้วยไปถามทางแพทย์อ่ะผมไม่ใช่จบแพทย์มาแต่ว่าไปถามได้เถอะทุกคนก็รู้ว่าหลายโรคที่เป็นทางด้านกายเนี่ยสาเหตุมาจากจิตใจ เครียดเกินไปหดหู่เศร้าหมอง อารมณ์เสียอะไรแบบนั้นดังนั้นถ้าเราสามารถแก้ช่องว่างของเทคโนโลยีที่มันถีบผู้สูงอายุออกจากสังคม ไอ ที ทุกวันนี้ได้เนี่ยท่านจะกลับมาเป็น citizen เป็นประชากรของโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นประชากรแบบมีศักดิ์และศรีเท่าเทียมกับคน ยี่สิบสามสิบ และเมื่อท่านมีศักดิ์มีศรีปุ๊บกายภาพท่านจะดีขึ้นเราเติมเต็มความรู้ให้ท่านได้เรา พัฒนาศักยภาพทางด้านร่างกายและจิตใจได้ท่านจะถึงแม้อายุตามบัตรประชาชนจะหกสิบแต่ศักยภาพทุกอย่างจะเหมือนคนสี่สิบสหประชาชาติจะต้องปรับเกณฑ์ของ Aging Society AgeSociety Super Age Society ใหม่ประเทศไทยก็จะหลุดพ้นจากการเป็นสังคมผู้สูงอายุนั่นคือวิสัยทัศน์ที่ผมใช้ ในส่วนของทางโดยส่วนตัวที่เราทำเนี่ยด้วยทางด้านกายภาพเนี่ยเราเห็นว่ามีคนทำผมเห็นว่ามีคนทำอยู่เยอะแล้วทั้งรัฐบาลเองเนี่ยมันมันตระหนักรู้ง่ายอะนะเรื่องทางด้านกายภาพ แต่ว่าคนที่ยังแทบจะไม่ค่อยมีใครทำกันเลยเนี่ยคือเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่คือเรื่องของความรู้ ดังนั้นที่งานที่ผมทำตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีก่อนเนี่ยเราถึงจัดเรียกว่า informal education สำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าเขาไปเข้า formal ไม่ไหวละหรือ informal ไม่ไหวละ แต่สิ่งที่จะต้องเติมในเขาคือความรู้ที่ทำให้เขาคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้เขาในโลกใบนี้นั่นเลยจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้แหละผมดีแคลร์ว่าเป็นนวัตกรรม